งานไทยเที่ยวไทยปี 2567 มีไฮไลท์อะไรบ้าง
มี
มาดูกัน ในงานก็จะมีบูธจากโรงแรมต่างๆโปรโมชั่นเยอะแยะแคทได้มาสะดุดกับบูธนี้ค่ะโรงแรม
จาก จน โรง
Go Hotel เครือเซ็นทรัลพัฒนา
เทล
ผู้พัฒนาและบริหารศูนย์การค้าขนาดใหญ่
ผู้ เขามาเปิดโรงแรมแล้วค่ะ
โครงการเป็น pet friendly บอกเลยนะ
และ
เขาให้บริการแบบพรีเมียม ใน budget ที่คุ้มค่าสุดๆด้วยกันทั้งหมด
มี
4 สาขาบอกเลยโปรเขาจัดหนักจัดเต็ม Go Hotel บ้านฉาง
บอก อย่าง
เริ่มต้น 888 บาทเท่านั้นเองสาขาอื่นแคทแอบขึ้นราคาไว้ให้นะ
เดี๋ยวสาขา
ยิ่งถ้าซื้อ voucher ในงานที่ 1 รับทันทีถุงผ้ารักโลกจาก
คุ้ม ถุง
Go Hotel ที่ 2 ร่วมลุ้นนาทีทอง 1 คืนแถมอีก
คุ้ม พัก
1 คืนคุ้มที่
และ
3 รับของขวัญพรีเมียม
ลุ้น
และ voucher ส่วนลดของร้านค้า
พันธมิตร
ของ Go Hotel มูลค่ามากถึงเกือบหมื่นบาททรายแมวแร่ภูเขาไฟให้ด้วยจากแร่ธาตุที่นำเข้าจากตุรกี
แถม ผลิต
สูตรกลิ่นธรรมชาติแบรนด์แคทวอล์ขั้นตอนผลิตและวัตถุดิบพรีเมียมสุดๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
สำ
voucher ในงานได้รับคูปองส่วนลดของสินค้าและบริการในเครือทันที
จะได้
ของแถมเยอะมาก
ของ
ได้เต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆตั้งอยู่บูธ
ร้าน
E บูธ Go Hotel ของเครือเซ็นทรัลพัฒนา
8 20
7-30 มิถุนาปี 2567 เช้าถึง
10 โมง
3 ทุ่มค่ะ